เป็นยังไงกันบ้างเด็กผีสำหรับฟอร์มการเล่นของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สารวันเตี้ยลงถอยหลังลงคลองเข้าไปทุกวันเละเทะน่าเหนื่อยใจจริงๆอย่างที่แฟนบอลเขาแซวกันเลยนะ ไปปล้นคะแนนจากทีมใหญ่แล้วก็เอามาแจกทีมเล็ก ทำตัวเป็นโรบินฮูดซะแล้วโอ้โห อะไรของมันก็ไม่รู้นะ เมื่อคืนพี่อ้นอัดคลิปบนหลังจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยด่าเละเทะเลยคลิปนี้พี่อ้นจะพูดถึงบทสัมภาษณ์ของเอริค เทน ฮากเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงสถิติต่างๆที่โคตรย่ำแย่ของแมนยูเลยก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่างที่เอริค เทน ฮากเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นั่นแหละแมนยูชุดนี้ขาดความสม่ำเสมอก็จริงนะเพราะว่า7นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยเสมอแค่2แพ้ไป4ชนะแค่1จริงขาดความสม่ำเสมอจริงๆแทบจะไม่เสมอเลยมีแต่แพ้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 ชนะเนี่ยแทบหาไม่เจอโอ้โห ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้กุนซือและนักเตะธาตุไฟแตกกันหมดทั้งทีมแล้วมั้งซึ่งหลังจบเกมเอริค เทน ฮากก็ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าแมนยูเนี่ยทำได้ดีตั้ง72นาทีนะครองบอลเหนือกว่ามีโอกาสจบสกอร์มากกว่าแต่ไม่ได้ประตูเท่านั้นแล้วพอเวสต์แฮมเนี่ยได้ประตูขึ้นนำไปทุกอย่างมันก็ง่ายสำหรับเวสต์แฮมพวกเขาก็ไม่กดดันกล้าเล่นมากขึ้นใช่ครับผมพูดถูกต้องเลยมึงทำอะไรเขาไม่ได้กดดันเขาไม่ได้แล้วเขาจะไปกลัวอะไรมึงล่ะจริงไหม ครองบอลก็ไปเถอะ 60-70% น่ะแต่จังหวะสุดท้ายแทบจะไม่ได้สร้างความปวดหัวให้กับเวสต์แฮมเลยสักนิดเดียว พอเขาได้ประตูขึ้นนำเขาก็โล่งดิสบายเลยมีแต่เรานั่นแหละกดดันตัวเองแล้วดูสิ่งที่เอริค เทน ฮากทำเมื่อวานงงมาก เปลี่ยนฮอยลุนที่เป็นหน้าเป้าออกทั้งๆที่ตามหลังอยู่ เป็นอีกหนึ่งเกมที่สกอตแม็กโทมิเน่ไม่มีประโยชน์หาอะไรเลยแต่ก็ยังได้อยู่ในสนาม90นาที บูโน่แทนที่จะเอาแม็กทอมออกให้บูโน่ไปเล่นใกล้ๆกรอบเขตโทษแม่งก็ต้องไปเล่นเกมรับมากกว่าเกมรุกอีกและการแก้เกมของเอริค เทน ฮากก็เหมือนเดิมครับเละเทะตามอยู่2ประตูเปลี่ยน2คนตอนนาทีที่85เจริญพ่อคุณเอ้ยแล้วเด็กผีอ่ะก็อย่าไปโทษฮอยลุนมากนะว่าโอ้โหค่าตัวตั้ง70กว่าล้านปอนด์มึงยิงประตูไม่ได้เลยมันคงจะยิงได้หรอกเมื่อคืนปีกซ้ายปีกขวาจ่ายบอลให้ลาสมุทฮอยลุนแค่ครั้งเดียว เป็นไงครับกองหน้าที่ไหนจะยิงได้กูถามหน่อย ฮะ แฮร์รี่เคนอยู่ตรงนั้นก็ยิงไม่ได้ถ้าไม่มีใครเปิดป้อนบอลให้มันถูกต้องไหมฮะ บอลแทบจะไม่ถึงลาสมุทฮอยลุนเลย นะ พอบอลไม่ถึงฮอยลุนมันจะทำอะไรได้ นอกจากไม่มีใครเปิดบอลให้ฮอยลุนแล้วฮอยลุนยังต้องไปเก็บบอลตันบอลเปิดพื้นที่ให้สกอตแม็กโทมิเนสอดขึ้นไปทำประตูอีกต่างหากเป็นไงครับหลากหลายหน้าที่เหลือเกินเพื่อผู้เล่นที่ไม่มีประโยชน์แค่คนเดียว <laughs> โอ้ยปวดหัวเนาะ การมีกุนซือที่แบบคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยการมีนักเตะปีกสองข้างที่แบบไม่ทำอะไรกันเลยเลี้ยงไม่ผ่านเปิดมาก็ไม่ถึงเปิดมาก็ไม่ตรง แถมยังมีมิดฟิลด์ตัวรุกที่แม่งไม่มีประโยชน์อีก น่าสงสารฮอยลุนว่ะย้ายทีมไหมลูกและสถิติที่น่าเจ็บปวดของแมนยูนะก็แพ้ไปแล้ว13นัดในฤดูกาลเดียวก่อนถึงวันคริสต์มาสซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ93ปีและครั้งสุดท้ายที่แมนยูแพ้มากกว่านี้ก่อนถึงวันคริสต์มาสเนี่ยต้องย้อนกลับไปไกลถึงฤดูกาล 1930 ถึง 1931 ที่แพ้ 16 นัดซึ่งพวกเขาจบเป็นอันดับบ๊วยของตารางคะแนนเป็นไงครับฟอร์มแจ่มจริงๆแถมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังยิงประตูไม่ได้4เกมติดต่อกันในทุกรายการเป็นครั้งแรกในรอบ31ปีนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 1992 ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน แล้วดูสภาพเกมรุกของแมนยูแต่ละคนนะมาคัสแรดฟอร์ดยิงได้2ประตูอเลฮันโดกานาโชยิงได้1ประตูอองโตนี่มักซิยาวยิงได้1ประตูลาสบูธไฮลุน0แอนโทนี0ฟากุโดเปเยสที่0นี่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะ4ประตูเท่านั้นเองครับเกมรุกของแมนยูซึ่งยิงรวมกันเท่ากับแอนโทนีอีแลงกายิงคนเดียวให้ฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้โอ้โห สุดยอดแนวรุกจริงๆเป็นยังไงครับปัญหาของแมนยูช่วงต้นฤดูกาลอาจจะเป็นปัญหาที่เกมรับแต่ตอนนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าปัญหาแม่งอยู่ที่เกมรุกแล้วล่ะและที่มันฮามากกว่านั้นก็คือเมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลงสนามไปทั้งหมด62นัดรวมทุกรายการเลยนะจบเป็นอันดับ3ของพรีเมียร์ลีกได้แชมป์คาราบาวคัพมา1ถ้วยแถมได้เข้าชิง FA คัพอีกต่างหากและก็แพ้ไปแค่12เกมเท่านั้นแต่ในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการลงเล่นไปทั้งหมด26นัดแพ้ไปแล้ว13เกมเป็นยังไงครับสม่ำเสมอ มาตรฐานไม่มีจริงๆโอ้โหฤดูกาลที่แล้วดีดีฤดูกาลนี้แม่งเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เละเทะจริงๆและด้วยฟอร์มมันเละเทะของแมนยูเนี่ยถึงขั้นทำให้ปีเตอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูระดับตำนานของสโมสรต้องออกมาตั้งคำถามถึงเอริกเทนฮากกันเลยทีเดียวว่าตัดสินใจเซ็นสัญญากับแอนโทนีแทนที่จะเป็นโมฮัมเหม็ดคูดุสได้ยังไงโดยชไมเคิลบอกว่าเด็กคนนี้มีบางสิ่งที่พิเศษผมไม่เข้าใจเลยว่าถ้าเทนฮากรู้จักเด็กพวกนี้ดีทำไมเขาถึงเลือกแอนโทนีก่อนคูดุสด้วยล่ะ <laughs> เจ็บจี๊ดแล้วดูนะผลงานของคูดุสในฤดูกาลนี้9ประตูกับ2แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกส่วนแอนโทนีในพรีเมียร์ลีก0ประตู0แอสซิสต์คูดุสค่าตัว43ล้านยูโรส่วนแอนโทนีค่าตัว100ล้านยูโรโอ้โห และดูรวมทุกรายการของคูดุสสิ 26 นัด ทั้งยิงทั้งจ่ายไป 15 ครั้งแล้ว แล้วแอนโทนีกูทำอะไรอยู่ แล้วเอริค เทน ฮากทำอะไรกันอยู่ แล้วบอร์ดบริหารที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อขาย มึงทำอะไรกันอยู่ มีข่าวแว่วๆมาว่าเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ย ตอนแมนยูแพ้ 2 นัดแรกของฤดูกาล บอร์ดบริหารอย่างจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยอยู่ไม่สุขเลย ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ แม่งต้องหานักเตะมาเพิ่มแล้ว ก็เลยไปเอาแอนโทนีมาแบบ panic buy เลย ข้ามขั้นตอนเลยซื้อแบบด่วนพิเศษด่วนจีมาเลยอ่ะ ทั้งที่เมื่อตอนโอเลกุน่าโซชาอยู่เนี่ย ทีมงานแมวมองของแมนยูประเมินค่าตัวของแอนโทนีเอาไว้แค่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น แล้วดูเราจ่ายไปเกือบ100 ล้านปอนด์ โอ้โห กูระปวดหัวจริงๆ และถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันของแมนยูมันจะย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นเช่นกัน นั่นก็คือเจ้าหนูเซนเตอร์แบ็กวัย 19 ปี วิลลี่ คัมบาล่า ตัวนี้ดีมากๆเลย อายุแค่ 19 เองนะ ดันมาจากเด็กเยาวชนของสโมสรเองเลย น้องเล่นดีมากๆ หลายคนอาจจะกลัวว่าน้องจะเป็นบ่อหรือเปล่า จะเป็นตำแหน่งให้เกมรุกของเวสต์แฮมเนี่ยเจาะเข้าไปหรือเปล่า สรุปสุดท้ายไม่ได้เป็นบ่ออะไรเลย เล่นดีซะด้วย เล่นดีกว่ารุ่นพี่บางคนอีกต่างหาก มีประโยชน์กว่ารุ่นพี่บางคนอีกต่างหาก โดยเฉพาะไอ้รุ่นพี่ที่เดินอยู่ข้างหน้าน้องเนี่ย ไอ้สกอตแม็กโทมิเน่เนี่ย ไม่เข้าใจมึงเหมือนกัน มึงมีน้ำมันพรายดีเหรอ มึงเอาไปหยดใส่เอริค เทน ฮากตั้งแต่ตอนไหนฮะ ทำไมก็ถึงหลงมึงจังเลย ให้มึงลงสนามอยู่นั่นแหละ ทั้งที่มึงเนี่ยไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย ถ้าเกิดเอริค เทน ฮากถูกปลดจริงๆเนี่ย มึงตามเข้าไปด้วยนะ รักกันขนาดนี้ ขอฝากอะไรถึงเอริค เทน ฮากหน่อยนะ ถ้าไม่สงสารแฟนบอลวัยรุ่น ไม่สงสารแฟนบอลแก่ๆแบบพี่อ้น ก็สงสารแฟนบอลเด็กๆแบบน้อง3คนนี้หน่อยเถอะนะ ช่วยทำผลงานให้มันดีหน่อย ช่วยกระตุ้นลูกทีมเล่นให้มันดีกันหน่อย ดูสิ ดูน้องๆทั้ง3คนสิ อุตส่าห์ตามคุณพ่อคุณแม่มาดูบอล กะว่าเดี๋ยวแมนยูชนะเนี่ย คงจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่ดีมากเลย สรุปสุดท้ายน้องต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้ สภาพแต่ละคนคือตาแดงก่ำร้องไห้กันทุกคนน่ะ เหนื่อยหน่ายใจกันทุกคนน่ะ พวกเขาอุตส่าห์ตามเชียร์ทีมรักถึงสนาม เพิ่งเชียร์ทีมรักได้ไม่ถึง10ปี แล้วดูสภาพทีมดิ ไม่ได้เรื่องเลย แล้วยิ่งสารวันฟอร์มการเล่นยิ่งย่ำแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โอ้โห หัวจิตหัวใจดวงน้อยๆของแฟนบอลเด็กๆอ่ะ เขาจะรับกันไม่ไหวเอานะ โอ้โห เอริค เทน ฮากเอ้ย ทำอะไรให้มันดีขึ้นหน่อย ยังมีโอกาสกลับมาได้นะ ขอแค่จัดตัวผู้เล่นให้มันถูกต้องตามตำแหน่งแค่นั้นเอง เลิกใช้สกอตแม็กโทมิเนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกสักที อย่าไปหวังอะไรกับสกอตแม็กโทมิเนตลอด 90 นาทีเลย คนอย่างมันน่ะหวังอะไรไม่ได้ ถ้าจะหวังประตูจากแม็กโทมิเนให้หวังช่วงท้ายเกม 10 นาทีแค่นั้นแหละ ที่มันจะมีประโยชน์ นอกนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะใช้บรูโน่ เฟร์นันเดสดีกว่าในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแค่นั้นเอง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ตัวไหนนักเตะคนไหนแม่งไม่ได้เรื่อง drop ไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ และก่อนจะจากกันไปพี่อ้นยังยืนยันคำเดิมนะครับ แฟนบอลทีมอื่นๆ สามารถเข้ามาล้อเข้ามาแซวเข้ามาแซะพี่อ้นได้แบบเต็มคาราเบลเลยนะ ขอแค่อย่างเดียว อย่าใช้คำหยาบ ใช้คำสุภาพ ใช้คำที่มันติดตลกนิดนึง ใช้คำแบบเพื่อนกันนิดนึงได้ไม่มีปัญหา แต่อย่าใช้คำหยาบแค่นั้นเอง หลายๆคอมเมนต์พี่อ้นอ่านพี่อ้นยังขำเลยนะ นี่เข้ามาแซวหรือเข้ามาเล่นตลกกัน นะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้น แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ โอ้โห เหนื่อยใจจริงๆ วันนี้อุตส่าห์เป็นวันเกิดของพี่อ้นเองทำไมไม่มีของขวัญวันเกิดเป็น3คะแนนหนอ